สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีอะไรมาให้นาริตะด้วยนะ เกียวสวัสดีครับด้วยค่ะ เกียวค่ะคุณอะโอเคอ่ะเราจะมาแกะพร้อมกัน แม่ได้อะไรมาฝาก คุณครูบอกว่า จะเริ่มเรียน นาริตะจะเริ่มเรียนว่ายน้ำแล้วนะคะ โอเคไหมคะ มามาแกะพร้อมกันค่ะ คุณครูให้ นาริตะเตรียมชุดว่ายน้ำหมวกว่ายน้ำแล้วก็แว่นตา แล้วก็ไม้แขวนเสื้อค่ะคนที่ละแว่นซ้ำนี่ก็หาลอยเลย ชุดนี้เท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย เนี่ย
ไม่รู้เลย
เขียนซื้อไว้นำเด้อ
เมื่อกี้ล่ะก็จะเอาชุดนี้เท่าไหร่ชุดว่ายน้ำ
เนี่ย ใส่
ดูใส่ใส่ไหนไหนไหนเย
โอ้คือสวยแท้
้ ป้าขอกรรไกรมาตัดอันนี้หน่อยค่ะ
มีฮอดหัวน้ำบ่ลูก
นี่หมวกพร้อมเท่าไหร่นี่เป็นของ
ในหมวกไม่เห็นมีหมวกเลยหมวก
ดิสนีย์ ไม่ใช่ดิสนีย์อะไรนี่ ตัวนี้เป็นโพนี่
อันนี้หมวกหมวกไหม
อ่าอันนี้เป็นโพนี่ค่ะ
หมวกเรา
My Pony มามา
อ๋ออันนี้หมวกเหรอ
มาค่ะ เท่าไหร่ล่ะ
ทำไมหมวกหมวก
ตัวละชุดละพันกว่าบาท
เอ้ย
แว่นตาหาร้อย
โอ้ยเป็นตาหาร้อยแล้ววะ
ดูดูอยู่เนี่ย หนังไหนหนูดูอยู่ ดูดูหนังผีผีเนี่ย
อัน ซื้อให้ลูกนี่กันย่านบ่บ่คักได้พี่น้อง
เดี๋ยวพี่พา
ก็เขียนซื้อไว้ซื้อไว้เด้อลูกเขียนซื้อไว้เด้อ มีของเกี่ยวไหมล่ะ
เจ้าของใช้อันจะได้ก็ได้น้ำตลาดนะ แล้วมาซื้อให้ลูกนี่ต้องเลิศต้อง
มาลองชุดก่อน
มาค่ะ
ลาลิตามาค่ะลูก มาลองชุด
เอาเร็วๆมาลองสุดนี่เร็วๆมันจะได้ได้บ่นี่
เฮ้ยคือสวยแท้
My Little Pony
ไหน อ่ะโอเคใส่เลย
เอาถอดก่อนนะถอด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดค่ะสวมเข้าไปก่อน
ใส่ข้างล่างก่อน
ป้าจะไปซื้อส่งในไหมพอมาเลยส่งในมาใส่เบิร์ดล่ะส่งในไม่อยากจักตัว
อ่ะถอดเลย
หายเหรอ
มันหายหมดแล้วลูกส่งในนะ
เปิดเทอมเหรอ
เปิดเทอมแล้วก็ส่งในก็หายหมด
วันจันทร์คุณครูสิพาอันเรียนอันทุกวันศุกร์บัดนี้
ทำไมวันจันทร์เรา
ทุกวันศุกร์หนู ทุกวันศุกร์นะคะหนูต้องเรียนว่ายน้ำนะคะ ต่อไปนี้นาริตะจะไม่ต้องกลัวน้ำแล้วนะคะ
เนี่ยป้าสุดเลย
นาริตะจะมุดน้ำ ตาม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 ว่ายน้ำแต่ว้าว
นี่อย่างนี้ห้องใครเนี่ย ห้องเมียดอกเนี่ย
ใส่
ซื้อมาอย่างมาเนี่ยซื้อมาให้เมียใส่บ่
เอาอันแม่กับลูกมันมีคู่กัน
โอ้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่หมวกให้แม่เบิ่งก่อนแป้งไหนนี่
ตั้งใจกัน
ใส่เหรอ
ไปแล้ว
เอาใส่เป็นตาพร้อมอ่ะเอาหน่ะมาเอาหน่ะมา น้องก็อยากเรียนของน้อง
เอาเกี่ยวก็อยากได้น้ำหมูบาน
อ่ะให้น้องเรียนอ่ะ เอาดูอ่ะ
อ๋อคือตาหางของห้องที่ตาเนี่ย
อู้มันนี่แม่ใส่ให้
เนาะตาหางเนาะ
มันขยับได้แล้วลูกนี่สายมันขยับได้
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้าไปหาแม่ค่ะ
เราจะไปไหนเนี่ย
ว่ายน้ำที่โรงเรียนค่ะ
คุณครูให้เตรียมค่ะอย่าเพิ่งเหยียบอย่าไปเหยียบลูกเดี๋ยวมันบาดตีน นี่แล้ว นะ เวลาว่ายน้ นั่งลงในแม่หล่ะแม่คุณสูงไหมนั่งลงนั่งลงนั่งลงซะก่อนโอเค
ซื้อก็จะหักนะ
เสื้อมาซื้อมาใส่คู่กัน
เสือลาบูบู
ท้องนี่ตามเลย
ต้องเก็บผมก่อนไหมคะ
ต้องเก็บผมก่อนแต่ว่าลองใส่ตรงนี้สิ
ดีกา
<laughs> โอ้มีมงกุฎด้วย
เออ แว่นตายังคือมีมงกุฎพร้อม
นี่เนี่ยข้างข้างนี่เป็นไหนมันจะใส่หัวที่ตา
ไหนลองใส่หมวกดู โอ้ยหัวกันใหญ่คักวิ นี่ตาหัวใหญ่ใหญ่เลย
ต้องมัดผมเก็บผมขึ้นเอาหมวกกัน
แน่น้องสีแยงแล้ว เย้ โอเคไหนยืนสิคะขอโชว์ชุดหน่อยอู้หูชุดว่ายน้ำของน้องนาริตะ
ยังก็เก่งก็ไม่ตะหัวเถอะหนู
รวมคักได้เดียวนี่
ว่าขอซื้อนะนาน จะ
น้อย
สีชมพู
ไม่ไผ่
สุด
เนาะชมพูดำ
บ่เห็นล่ะ
น้อยสุดแล้วนี่
ที่ไผ่บ่
ว่าอันอันที่แรกมันมีสองชิ้นอยู่ที่มันน้อยกว่านี้แต่ว่าอยากได้ชิ้นเดียวอย่ามันอันเสียสินะ บางเทื่ออัน ก็เพื่อไปนั่นล่ะนี่เพื่อใหญ่นี่
อืม เพราะว่ามันสิเสียก่อนมาเผื่อใหญ่ดอก
สองปีก็ใส่ดีอีกได้นี่
นี่ยังหรอก
อืม
โอ้เอาไปสร้างรถเมล์จักบาท
ใส่มันคุ้มค่านะลูกเนาะ
กระเป๋าเลยวะ
ใส่มันคุ้มค่าคนสวยของแม่ โอเค โตเกียวก็ได้มาฝากเมื่อนั้นอ่านซักแล้วบ่
กำลังสร้างแล้วล่ะ
ไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนค่ะ เตรียมค่ะ
ไปไหนทำไมใส่ชุดเรา
ก็เตรียมค่ะเตรียมเอาไปให้คุณครูดูค่ะว่าโอเคไหมได้ไหมคะแบบนี้นาริตะผ่านไหมคะคุณครูขา เราจะเรียนว่ายน้ำได้ไหมคะ
ถ้าหนูใส่แว่นตาได้
ได้เดี๋ยวคุณครูใส่ให้ค่ะ อ่ะมาเก็บก่อนมา โอเค
ถอดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่หรือยัง โอเค
แม่คะโทรศัพท์หนูอะ
น้องสิเรียนได้ป่ะนี่ โอเคค่ะพี่น้องอัน ซื้อไปไว้เพิ่นสิเรียนว่ายน้ำแล้วคุณครูบอกว่าทุกวันศุกร์อ่าทุกวันศุกร์ตอนนี้จะเรียนว่ายน้ำ เมื่อนั้นพาเพิ่นไปเล่นน้ำอยู่โรงแรมเพิ่นเห็นอันพี่อัน
ไม่รู้
อันลูกค้าเขาเจ้ากับมาเซานะเขาเจ้ากับมาเล่นน้ำคือกันลูกเขาเจ้าประมาณห้าขวบนี่ล่ะ ห้าขวบว่ายน้ำทวนทวนทวนอยู่เพิ่นนั่งเบิ่งเขาเพิ่น เพิ่นก็เลยแบบ
ดูอยู่
แม่
ชุดก่อน
หนูหนูก็ว่ายน้ำเป็นหนูก็ทำเป็นนะพะสันเพิ่นทำทาเป็นสิมุดน้ำคือเขานะเพิ่นก็บ่กล้าบัดนี้ ก็เลยบอกว่าหนูยังไม่โตเดี๋ยวหนูโตหนูก็เรียนว่ายน้ำหนูเรียนไหมคะเรียนค่ะว่าแต่เห็นเขาว่าอยากเรียน
กล้องกล้อง
มาใส่ชุด
โอเคนะครับผมวันนี้มาอัปเดตให้ดูครับผมโอเคครับเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย